สัตว์เทพปีศาจคำรน ชื่อโคตรน่าเกรงขามเลย และท่านผู้ชมดูหน้าพวกมันสิครับ น่ารักไหมล่ะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับ ก็มาต่อกันกับซีรีส์ Fable หรือคือชื่อภาษาไทยที่ผมเรียกว่าเทพปีศาจคำรนนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมทำเป็นคลิปมอนสเตอร์เผ่าปีศาจไปแล้ว ซึ่งนั่นจะเป็นเทพปีศาจคำรนธรรมดา แต่ทีนี้มันจะมีอีกอันหนึงนะครับที่เป็นสัตว์เทพปีศาจคำรนครับ จะเป็นมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าล้วนๆเลยนั่นเองเนาะ ซึ่งก็จะมีมอนสเตอร์จำนวน สิบเอ็ด ตัวด้วยกัน แล้วก็จะมีการ์ดเวทมนต์กับดักของซีรีส์เทพปีศาจคำรนด้วยนะครับ รวมๆการ์ดในคลิปนี้แล้วเนี่ยก็จะมีราวๆ สิบสาม ใบด้วยกันเนาะ ซึ่งผมชอบมากนะครับเนี่ยภาพที่ขึ้นให้ท่านผู้ชมดูอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะครับ พวกมันเนี่ยชื่อซีรีส์ว่าสัตว์เทพปีศาจคำรนเนาะแบบชื่อดูอลังการมีความน่าเกรงขามของมันมาก แต่ว่าหน้าตาของพวกมอนสเตอร์ในคลิปเนี้ยส่วนใหญ่แล้วผมใช้คำว่าออกไปในทางของความน่ารักกันได้เลยทีเดียวนะ แต่ทีนี้หน้าตามันน่ารักชื่อน่าเกรงขามแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูเอฟเฟกต์มันนั่นแหละครับว่าเอฟเฟกต์ของมันจะสื่อไปในทิศทางไหนกันเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นมอนสเตอร์ของพวกเทพปีศาจคำรนที่เป็นเผ่าปีศาจเนี่ยสังเกตว่าเอฟเฟกต์เกี่ยวกับเรื่องของการทิ้งการ์ดก็จะเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสัตว์เทพปีศาจคำรนมันจะมีเอฟเฟกต์ของการทิ้งการ์ดอะไรยังไงเยอะแยะมากมายไหมนะ ก่อนอื่นเลยนะครับมารู้จักการ์ดใบแรกกันเนาะ การ์ดใบนี้คือสัตว์เทพปีศาจคำรนแคทตี้ครับผม สัตว์เทพปีศาจคำรนแคทตี้เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าเลเวลหนึ่งพลังโจมตี แปดร้อย ป้องกัน หกร้อย การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์ของมันคือถ้าหากว่ามันถูกทิ้งจากบนมือลงไปสุสานปุ๊บเราจะสามารถเลือกการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน field หนึ่งใบแล้วก็ทำลายทิ้งไปได้เลยครับ ซึ่งเอฟเฟกต์ดีนะครับผมเรียบง่ายแต่ว่าสบายๆมากถ้าเราเล่นดีๆก็สามารถทำลายการ์ดบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งได้หนึ่งใบไปเลยอะไรเงี้ยและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือสัตว์เทพปีศาจคำรนชาว่าครับสัตว์เทพปีศาจคำรนชาว่าเป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าเลเวลหนึ่งพลังโจมตี สองร้อย ป้องกัน หนึ่งร้อย เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เลยสามารถใช้งานได้ตอน main phase ของเรานะคือเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อเทพปีศาจคำรนหนึ่งตัวจากบนมือของเราทิ้งลงสุสานไปหลังจากนั้นอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษครับเอาง่ายๆเลยว่าเอฟเฟกต์ของน้องชาว่าเนี่ยใช้กับน้องแคทตี้ตัวเมื่อกี้ได้เลยนะแล้วก็ต้องบอกว่าไอ้ส่วนของมอนสเตอร์ติดชื่อเทพปีศาจคำรนเนี่ยนะครับเอาจริงๆแล้วพวกสัตว์เทพปีศาจคำรนมันก็นับว่าติดชื่อเทพปีศาจคำรนเหมือนกันเนาะเอฟเฟกต์ก็ค่อนข้างจะครอบคลุมมายังมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าเหล่านี้ได้เลยทีเดียวเชียวแล้วทีนี้นะครับการ์ดใบต่อมาสัตว์เทพปีศาจคำรนเปการาซัสครับผมสัตว์เทพปีศาจคำรนเปการาซัสเป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าเลเวลหนึ่งพลังโจมตีหนึ่งร้อยป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย การ์ดใบนี้เอฟเฟกต์ของมันคือถ้าหากว่ามันถูกทิ้งจากบนมือลงไปสุสานเราจะสามารถเอาการ์ดใบนี้จากสุสานเนี่ยอัญเชิญขึ้นมาคว่ำหน้าตั้งป้องกันบน field ของเราได้เลยครับซึ่งเมื่อมันถูกอัญเชิญแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกต์นี้แล้วมันมีการ reverse ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถเอาการ์ดมอนสเตอร์ติดชื่อเทพปีศาจคำรนหนึ่งตัวจากบนมือของเราโชว์ให้อีกฝ่ายหนึ่งดูหลังจากนั้นให้เราเอามอนสเตอร์ติดชื่อเทพปีศาจคำรนหนึ่งตัวจากใน deck ส่งลงสุสานไปครับและมอนสเตอร์ตัวต่อมาสัตว์เทพปีศาจคำรนอาบังครับผมสัตว์เทพปีศาจคำรนอาบังเป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสองพลังโจมตี หนึ่งพัน ป้องกัน หก ร้อย การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์ของมันสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์นั้นก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถที่จะเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อเทพปีศาจคำรนหนึ่งตัวจากบนมือของเราทิ้งลงสุสานไป หลังจากนั้นเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานนั้นน่ะอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้เลยครับแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาด้วยเอฟเฟกต์นี้นะถ้ามันต้องออกจาก field ไปเมื่อไหร่มันจะต้องถูกรีมูฟออกจากเกมครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือสัตว์เทพปีศาจคำรนเคลเบรอลครับผมสัตว์เทพปีศาจคำรนเคเบรอลเป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสองพลังโจมตี หนึ่งพัน ป้องกัน สี่ร้อย เอฟเฟกต์ของมันคือถ้าเกิดว่ามันอยู่บนมือและถูกส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่เราก็จะสามารถอัญเชิญมันลงมาบน field แบบพิเศษได้ทันทีนะครับซึ่งห้าตัวผ่านไปแล้วเป็น tuner กันทั้งหมดเลยเนาะแสดงว่ามันก็สามารถเอาไป tuning เป็นมอนสเตอร์ที่อยู่ในคลิปนี้ก็ได้อยู่ในคลิปที่แล้วก็ได้นะครับเพราะว่ารู้สึกมอนสเตอร์ synchro ของคลิปที่แล้วที่พูดไปเนี่ยใช้ tuner ที่ติดชื่อว่าเทพปีศาจคำรนซึ่งสัตว์เทพปีศาจคำรนก็นับอยู่แล้วอย่างที่ว่าไปอะเนาะและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือสัตว์เทพปีศาจคำรนโนซุจิครับสัตว์เทพปีศาจคำรนโนซุจิเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสองพลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อย ป้องกัน แปดร้อย เนี่ยพอทักปุ๊บแม่งก็ไม่ใช่ tuner ซะอย่างนั้นเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะเอฟเฟกต์ของไอตัวนี้นะครับผมสามารถใช้ได้ตอน main phase ของเราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อเทพปีศาจคำรนหนึ่งตัวจากบนมือของเราทิ้งลงสุสานไปแล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้เลยเมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกต์นี้ของมันได้สำเร็จนะครับเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อเทพปีศาจคำรนหนึ่งตัวจากบนมือของเราโดยเป็นตัวเลเวลสองหรือต่ำกว่านะครับเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ด้วยและการ์ดใบต่อมาสัตว์เทพปีศาจคำรนกานาเซียครับสัตว์เทพปีศาจคำรนกานาเซียเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน หนึ่งพัน การ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามันอยู่บนมือและถูกทิ้งลงสุสานไปเมื่อไหร่เราจะสามารถอัญเชิญมันลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับและการ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ด้วยเอฟเฟกต์ดังกล่าวได้สำเร็จนะครับผมพลังโจมตีของมันจะเพิ่มขึ้น สองร้อย point ด้วยนอกจากนั้นแล้วถ้ามันต้องออกจาก field ไปมันก็จะถูกรีมูฟออกจากเกมนะการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือสัตว์เทพปีศาจคำรนโคคาทอครับสัตว์เทพปีศาจคำรนโคคาทอเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ป้องกัน หนึ่งพันห้าร้อย เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ทำการ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็ทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งลงสุสานไปได้เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อเทพปีศาจคำรนหนึ่งตัวจากบนมือของเราทิ้งลงสุสานไปนะครับหลังจากนั้นจั่วการ์ดจาก deck หนึ่งใบครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือสัตว์เทพปีศาจคำรนรูบีราด้าครับสัตว์เทพปีศาจคำรนรูบีราด้าเป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันหนึ่งร้อย ป้องกัน แปดร้อย การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์ของมันคือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ที่มันหงายหน้าอยู่บน field ตกเป็นเป้าการโจมตีของมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งเมื่อไหร่ให้เราเลือกมอนสเตอร์หนึ่งตัวติดชื่อเทพปีศาจคำรนจากบนมือของเราส่งจากบนมือนั้นลงสุสานไปนะครับและทำให้การโจมตีนั้นไร้ผลครับผมซึ่งเท่าที่ผมดูเอฟเฟกต์นี้อย่างละเอียดแล้วนะครับไม่มีคำว่า turn ละครั้งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์ห้าตัวแล้วก็จะรุมยำตีนมาที่ไอ้มอนสเตอร์ตัวนี้เราก็ทิ้งกันไปรัวๆเลยครับถ้าเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อเทพปีศาจคำรนเนาะและยิ่งถ้ามอนสเตอร์ติดชื่อเทพปีศาจคำรนนั้นของเราสามารถที่จะใช้เอฟเฟกต์จากการที่ มันถูกส่งจากบนมือลงไปสุสานได้แล้วยิ่งแล้วใหญ่เลยนะ มันก็จะสามารถสำแดงอานุภาพเอฟเฟกของมันได้อย่างเต็มที่เลย มอนสเตอร์เอฟเฟกหมดลงเพียงเท่านี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นมอนสเตอร์ที่เป็น synchro กันบ้างครับ เริ่มที่ตัวแรก สัตว์เทพปีศาจคำรนคุดาเบะครับผม สัตว์เทพปีศาจคำรนคุดาเบะเป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสี่ พลังโจมตี สองพันสองร้อย ป้องกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้ tuner ติดชื่อเทพปีศาจคำรนทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner หนึ่งตัวขึ้นไปนะ แล้วทีนี้เอฟเฟกของการ์ดใบนี้เลยนะครับ เมื่อมันหงายหน้าอยู่บน field นะ ตอนนั้นจำนวนการ์ดบนมือของเราเป็นเท่าไหร่ดังนี้ มันก็จะได้รับเอฟเฟกดังนั้นครับผม อย่างแรกเลยคือถ้าบนมือของเรามีการ์ดศูนย์ใบหรือก็คือไม่มีเลยใช่ไหมการ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดและไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าบนมือของเรามีการ์ดสามใบขึ้นไปปุ๊บในช่วง end phase การ์ดใบนี้ก็จะต้องถูกทำลายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วรักษาอาการให้ดีว่าการ์ดบนมือของเรามี ศูนย์ หนึ่ง หรือ สอง ใบเนี่ยกำลังดีนะครับ ถ้ามี หนึ่ง หรือ สอง ใบมันก็จะไม่เกิดผลอะไรเลยเนาะ แต่ถ้ามี สาม ใบขึ้นไปจบ turn ปุ๊บบึ้มปั๊บเลยนะครับ ตามด้วยการ์ดใบต่อมามอนสเตอร์ตัวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ สัตว์เทพปีศาจคำรนยูนิคอลครับ สัตว์เทพปีศาจคำรนยูนิคอลเป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสี่ พลังโจมตี สองพันสามร้อย ป้องกัน หนึ่งพัน การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ที่ติดชื่อเทพปีศาจคำรนทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner หนึ่งตัวขึ้นไปครับ เอฟเฟกของการ์ดใบนี้เลยก็คือว่าถ้ามันอยู่บน monster zone นะครับ ถ้าผู้เล่นทั้งสองฝ่ายมีจำนวนการ์ดบนมือเท่ากัน เวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งจะมีการใช้เอฟเฟกของมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักปุ๊บเอฟเฟกนั้นจะถูกทำให้ไร้ผล แล้วก็การ์ดใบนั้นจะต้องถูกทำลายไปด้วยครับผม ซึ่งอันนี้ก็สามารถ control ได้เวลาอยู่ turn เราใช่ไหมเวลาอีกฝ่ายหนึ่งมีการ์ดสักสามใบเราก็อาจจะจัดการ์ดของเราแบบหมอบลงไปบน field ให้การ์ดบนมือของเราจำนวนเท่ากับอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อป้องกันการใช้เอฟเฟกของอีกฝ่ายหนึ่งก็ว่ากันไปเนาะชอบจริงๆเลยที่ว่าเอ๊ะมอนสเตอร์แต่ละตัวมันก็มีเอฟเฟกเรื่องของการเล่นกับการ์ดบนมือ นอกจากเล่นเอฟเฟกการ์ดบนมือแล้วนะครับยังเล่นเอฟเฟกกับจำนวนการ์ดบนมือได้ด้วยคิดดู และทีนี้ก็ถึงคิวของการ์ดเวทมนต์กับดักกันแล้วนะครับการ์ดเวทมนต์ใบแรกเลยก็คือการ์ดเวทมนต์ที่ชื่อว่าบันไดสู่โลกเทพปีศาจคำรนครับบันไดสู่โลกเทพปีศาจคำรนเป็นการ์ดเวทมนต์ field ที่มีสามเอฟเฟกดังนี้นะครับผมเอฟเฟกที่หนึ่งเลยคือเมื่อเรามีการเปิดใช้งานการ์ดเวทมนต์ field ใบนี้เสร็จแล้ว ให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อเทพปีศาจคำรนหนึ่งตัวจากใน deck ส่งลงสุสานไปครับตามด้วยเอฟเฟกที่สองเลยครับเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อเทพปีศาจคำรนหนึ่งตัวจากสุสานของเรา หลังจากนั้นให้เราทิ้งการ์ดจากบนมือสองใบเอามอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกจากสุสานนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือครับตามด้วยเอฟเฟกที่สามเลยถ้าเกิดว่าการ์ดบนมือของเรามีจำนวนน้อยกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะเวลาที่มอนสเตอร์ติดชื่อเทพปีศาจคำรนของเราจะทำการ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับในช่วง damage step พลังโจมตีมอนสเตอร์ของเราจะเพิ่มขึ้น สองร้อย point คูณจำนวนการ์ดบนมือที่ต่างกันระหว่างเรากับอีกฝ่ายหนึ่งครับสมมติว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการ์ดบนมือห้าใบอย่างนี้เรามีการ์ดบนมือศูนย์หรือก็คือไม่มีเลยมอนสเตอร์ของเราก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน กันได้ทีเดียวเชียวนะและการ์ดใบต่อมาการ์ดกับดักที่ชื่อว่าเทพปีศาจคำรนก่อกบฏครับเทพปีศาจคำรนก่อกบฏเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะการ์ดกับดักใบนี้เอฟเฟกของมันสามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบเท่านั้นนะเอฟเฟกของมันก็คือเมื่อเราเปิดใช้งานแล้วนะครับเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อเทพปีศาจคำรนหนึ่งตัวจากสุสานของเราแล้วก็เลือกการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน field อีกหนึ่งใบนะครับหลังจากนั้นทิ้งการ์ดจากบนมือของเราไปหนึ่งใบ มอนสเตอร์ติดชื่อเทพปีศาจคำรนที่อยู่ในสุสานที่เราเลือกนั้นอาจจะถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ส่วนการ์ดที่เราเลือกจากบน field ก็จะถูกทำลายลงสุสานไปครับซึ่งแน่นอนว่าถ้ามันเป็นแบบนี้เราก็อาจจะเลือกวิธีการทำลายการ์ดบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งได้เช่นกันนะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดสัตว์เทพปีศาจคำรนนะครับแล้วก็มีการแถมการ์ดเวทมนต์กับดักของซีรีส์นี้ด้วยซึ่งบอกได้เลยว่าการจัด deck เทพปีศาจคำรนนะครับมันก็แล้วแต่คนแหละว่าเฮ้ยจะเอามอนสเตอร์แบบว่าสัตว์น่ารักน่ารักพวกนี้ที่อยู่ในคลิปนี้ใส่เข้าไปใน deck ด้วยหรือเปล่าซึ่งผมมองว่าเอาไปเล่นด้วยกันได้ครับผมแม้ว่ามันจะมีเผ่าที่ต่างกันเนาะแต่ใดๆก็ตามการพูดถึงมอนสเตอร์ติดชื่อเทพปีศาจคำรนนับว่ามีความเชื่อมโยงถึงกันได้นะครับมอนสเตอร์คลิปที่แล้วมีสิบเก้าตัวมอนสเตอร์คลิปนี้มีสิบเอ็ดตัวนะครับสามสิบตัวอย่างนี้เราใส่ไม่หมดอยู่แล้วเนาะคงต้องเลือกสรรประมาณหนึ่งเพื่อไปใส่ใน deck ให้ deck ของเรามีความเฉพาะตัวของเรามากขึ้นนะครับใครมีไอเดียอะไรในการจัด deck เกี่ยวกับพวกเทพปีศาจคำรนเหล่านี้ก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์ในมุมมองของท่านผู้ชมที่เคยเล่นกันมาได้แล้วนะซึ่งคลิปนี้ก็เรียบร้อยครับผมถือเป็นการปิดโปรเจกต์ของเทพปีศาจคำรนเป็นที่เรียบร้อยครับทีนี้ผมก็รอความคิดเห็นท่านผู้ชมว่าจะมีอะไรคอมเมนต์สนุกสนานมาพูดคุยกันบ้างเนาะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ